มันไปเลี้ยวเอา
อืมเอาลงมาเลยแล้วค่อยเลือก อืม ตอนเอาปลา
เอามาไว้นี่ก็ตายขึ้น ไว้ไม่ก็น่ามันคือตายดีครับ โอ้ยหูจักฮอดหมองกัน
มันจะห่อนมองออก จับปลาไปปิ้งพี่น้อง ปลาเลี้ยง มันเข้าไปซ่อนอยู่ใต้ผักอีโต ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยง
ออกโอ้มันขาดเนาะ
โอ้สวิงเจ้ามันขาด โอ้ปลานี่ก็ได้หลายเด้ จับปลาในบ่อเนาะ ก็ได้หลายสยามอีกระปูก็มีแม่นั่น เอามาซอยซอยลงนี่อยู่บ่
อืม
ได้หลายแล้วเพื่อน
เพื่อนว่ามันหน่อยๆก็คือ
โอ้ คัดเอาตัวยังงามมัน โอ้มันบ่ใหญ่ว่ะ
ไปเดี๋ยว
เอา เอาหน่อยเถอะ หอยสีทองก็มีบ่อยู่หั่น นี่ตัวอะไรนี่ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่นี่
ใส่หันมันจังขัดได้
หืม
ยินบ่
เดี๋ยวที่ไปเทใส่กะละมัง
นั่นกำลังมันจังขัด
นั่นละ
เอาไปสูง
โอ้อะไรเนี่ยหิว หิวหิวหิวบ่นี่หิวบ่นี่ หืม หิวบ่ อะจิ๊ดจุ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 ดเอาคือลีหน้าบัดนี้ ลีเห็นหยัง นั่นเอามาใหม่ ตัวนั้นเอามาใหม่ บ่คุ้นปานใด ย่าน อะจู้จู้จู้เนี่ยเพิ่นอยากเล่น ขาวขาว ขาว ขาวเอ้ยขาว อืม ขาวเอ้ย ตัวนี้คือขาวคนโลนกว่าหมู่ เอาไปปิ้งกินแลงจ้าเพื่อนเพื่อน มันหลายหลายมันบ่ใหญ่ เลี้ยงใส่บ่อปูนไว้ มาเอาไปปิ้งเด้อพี่น้องเอ้ยบักหอยเชอรี่เนี่ย เราไปปล่อยลงหนองมันจะกิน จ้าปลาดุกเอาไปปิ้งเอาไปปิ้ง พอดีปน ปลาตัวบ่ใหญ่ดอกเพื่อนๆ จะได้กินมันบ่ละมื้อนี้เนาะจะได้กินมันบ่นอบ่นอ ประมาณนี้เพื่อน ตักปลาบ่มืออาชีพเนาะ เพื่อนมาเอาปลาไปกินแลงเด้อเพื่อนเด้อเพื่อนเพื่อนเอ้ย
ครับเอาตัวใหญ่เอาตัวน้อยครับ
ตัวใหญ่ ตัวน้อยเอาสิเอาไปขายจั่งใดมันตัวน้อยเกินอะไรก็สามตัวเศร้าบ่
บ่เราเอาสองตัวเศร้า
สองตัวเศร้า
ที่ไปเสียบเป็นคูจังซี่นะคือเขาเฮ็ดนี่
จะปิ้งเอาบ่
เออเหยียบปีงเอา
ตาโตนี่ชื่อว่าหยัง
เนี่ย
กระต่ายตัวนะ
ชื่อกระต่าย
บอชื่อว่าหยังตา
นี่มันรุ่นใหญ่บ่ล่ะนี่นี่นี่ยังเสียวหล่น
ไอ้เท่าไอ้เท่า
เท่า น้องเผา
นั่นตัวนึง
เนี่ย
ตามันมันยืน เมื่อกี้มันยืน ตัวใหม่ซื้อเผา สวยมาก
มันบ่คุ้นกับไอ้อ่าอย่าเว้าจั่งซั้น
เป็นเป็นผู้ชาย
นี่นี่
ใส่
เอาละเห็นลองเบิ่งดูกัน
เห็นเห็นเขาปิ้งตั้งแต่กี้เขาใส่สามตัวเศร้าอันนี้มันตัวน้อยเนาะปิ้ง นี่เพื่อนๆปลาดุกน้อยจ้าบ่ทันได้ตัวใหญ่
เอาไปปล่อยนะเนาะ ปล่อยอ่าง
พอดีต้มป่น
อ่างใหญ่
มาเอาไปป่นเด้อ นี่ ตักปลาบ่เซียนมันเป็นจั่งซี้ล่ะเห็นบ่
เรามันน้อยโพดเอาไปไว้วะ
ตักปลาบ่เซียนนะ
เอามีแล้วกัน เอาย่อไป
จ้าเพื่อนๆที่เหลือแค่นี้ยายเลือกได้แล้วนี่ เทน้ำมันออกกัน ไปปิ้งขาย ปลาดุกเลี้ยง ขอบคุณทุกกำลังใจโอ้กระโดดแรงกระโดดแรง ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า ขอบคุณที่เข้ามาชมให้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า